เอา
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายวันชัยนะคะ ก็ ทำอะไรกันคะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำครับผมสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ใครเอ่ยขี่พี่พายวันชัยกลัวไหมครับ
ขออนุญาตครับ
ก็วันนี้คุณพ่อมา ขึ้นพี่พายวันชัยเองเลย เพื่อที่จะพา ไปอาบน้ำกันนะคะ จะพาไปอาบน้ำกันเนาะวันนี้ ก็ เราก็ถือโอกาสฉลองเนาะ สองพัน ซับเนาะวันนี้ก็ ยอดซับของเราก็ขึ้นถึง สองพัน ซับแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับพี่วันชัย
สวัสดีครับแล้วลูก เฮ้ยเฮียง
ก็ ในรอบกี่เดือนแล้วพ่อนี่ยังไม่ได้ขี่น้อง
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วใช่ไหมพ่อ แล้วก็ มีสาวสวยด้วย โอ้จะพากันไปอาบน้ำเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้หนึ่งหนุ่มกับหนึ่งสาวจะไปเล่นน้ำกันก็มีคุณพ่อนะคะวันนี้มีคุณพ่อมาขี่พี่วันชัยเลยนะคะมาเป็น ควานนะคะให้พี่พายวันชัยของเรานะคะวันนี้ เดี๋ยวก่อนค่อยเดินออกไปเดี๋ยวมี ไทย โอ้หลักน้องก็แฉะมากๆเลยนะคะนี่ เพราะถ้าไม่ได้เอาออกไปก็แฉะ แฉะมากๆเลย เอาแวะกินหญ้าก่อนนะคะแวะกินหญ้าก่อนเลย นี่ก็เป็น ในรอบหลายปีแล้วนะคะที่คุณพ่อนะคะ ไม่ได้ขึ้นขี่น้องนะคะ ก็ในรอบหลายปีเลย โอ้เป็นยังไงครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะครั้งแรกในรอบหลายปี ของคุณพ่อเลยเนาะพ่อเนาะ ที่ ขึ้นขี่พี่วันชัยนะคะ ก็ ให้แม่ๆนะคะดูเอาเลยนะคะว่า กับพ่อควานแล้วก็อยู่กับคุณพ่ออยู่กับใครนะคะน้องจะนิ่งมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเราก็เช่นเดิมนะคะ เช่นเดิมเลย
มา
เดี๋ยว
อ๋อ
ก็จะพากันไปอาบน้ำนะคะ ในตอนเย็นเนาะ
มามาที่ที่มาที่หนึ่ง
จะพาไปอาบน้ำในตอนเย็นก็วอร์มเครื่องก่อนเนาะพี่วันชัย วอร์มเครื่องก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในรอบหลายปีเลยที่คุณพ่อขึ้นขี่น้องเนาะ หลังจากที่ให้พ่อควานนะคะ พ่อควานดูแลมาก็หลายปีเลยนะคะ นี่ก็เป็นวันแรกครั้งแรกเลยนะคะ ที่ ขึ้นขี่น้อง เป็นยังไงสาวโมโพ เป็นยังไงจ๊ะ สาวอวบ
อ้วนเลย อ้วนเล่นพวกเรื่องคิดเลย นอนกินมาดี
อร่อยไหมพี่วันชัย
ครับสวัสดีครับแล้วลูก
ว้าวสุดหล่อ หล่อมากๆเลย มีอะไรเนาะออกมาเนาะนั่นเนาะ ดีใจหรือกลัวหรือว่ายังไงเนาะ ขี่ใกล้สาว ขี่แม่โมโพมาอีกหน่อย เป็นยังไงเนาะ ใครจะรักใครเนาะนี่
มันใส่เล็กเกาะก็ได้ดอกที่ใส่น็อต
นี่ก็เป็น
เล็กเกาะแล้วก็ใส่น็อต
นะคะ คลิปแรกเลยนะคะ ที่คุณพ่อเนาะ คุณตาเกตขึ้นขี่พี่พายวันชัยของเรานะคะ ก็ เราก็จะพาน้องไปอาบน้ำนะคะ ก็วอร์มเครื่องก่อนเนาะ วอร์มเครื่องกินหญ้าก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินกันไปเลยนะคะ วอร์มเครื่องกันก่อนเลย
น้อย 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 น้อย
โอ้ แค่เรียกก็ส่งเสียงแล้วนะคะ จะรู้งานมากๆเลย พี่วันชัยเนี่ย ข้างหลังเราก็เป็นบรรยากาศเนาะ วันนี้ไปไหนมาคุณพ่อเพิ่งกลับมานี่
อยู่บ้านนั่นแหละอยู่บ้านสามหนุ่ม ปอกหญ้าจะไปปลูก ตัดหญ้าพันธุ์ ตัดในสองตาเล้ง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วท้องไม่ดีเลยนี่
งาพี่วันชัยก็สวยนะคะ สวยมากๆเลย ตั้งแต่กลับมาบ้านยังไม่ได้ใส่ที่รองงาเลยเนาะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ดินบ้านเรา ปล่อยมันบ้างใส่เหมือนพี่แป๊บซี่มันจะผุ
เจ้าหนุ่มน้อย รูปร่างเตี้ย <laughs> เจ้าเตี้ยน้อย
เตี้ย
ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกครั้งแรกเลยนะคะ ที่คุณตาเกตเนาะขี่พี่พายวันชัยนะคะ เพื่อที่จะพาน้องไปอาบน้ำแล้วก็มีสาวคู่ใจเลย สาวคู่ใจไปด้วยนะคะ คนละตัวกันไปเลยนะคะนี่ ไม่ใช่จะใกล้ตกมันอีกแล้วบ่นี่
ตกมาป่ะอยู่บ้านเราต้องกลัวหรอก
อยู่เมื่อกี้ก็แบบพ่อ
ขี่ไหม
ขี่
ขี่
กินเอง
ที่เพาะที่ลงยัง
ไปขี่ว่าพอลงยัง
เดี๋ยวให้อันนี้ก่อน สอตัดตัวนี้ก่อน ค่อย ค่อยอันนี้ไปให้เขาลงก่อน
เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้
อันนี้
ดูนะคะน้องก็กินหญ้านะคะเป็นหญ้า ธรรมชาติเนาะ
ดูดู
ก็ดึงนะคะชอบกินมากๆเลย
ไปไป
อร่อยไหมคะสาวน้อยเจ้าสาวรูปอวบของเรานะคะตัวใหญ่ก่อนพี่กว่าพี่พายวันชัยเลยนี่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะด้านหลังเลยด้านหลังบ้านของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
ขี่รถมา
สวยมากๆเลยนะคะ
มาตอน
ตอนนี้พี่พายวันชัยก็ มีนะคะสาวคู่ใจนะคะไปไหนก็ มีสาวคู่ใจเนาะเป็นเพื่อน
ดูว่า
กันไปเรื่อยๆเลย
งาม งามข้างเนี่ย มันมันให้เชิงแต่แรกๆมันได้เยอะ
แล้วยังอ้วนอยู่ สวัสดีเป็นไหมแม่โมโพ สาวสวยแห่งบ้านอะไรเนาะนี่
สวย
สาวสวยบ้านแคนดำบ่
สวยเลย ของเป็น
<laughs> แน่ฝั่งนี้ทำไมสวัสดีเอาพี่วันชัยสวัสดีครับสวยๆ
ครับเร็วลูก ครับด้วย
เอาแบบไหนสวยๆเอาเอา
ผมลงด้วย ตามลง
เอา
ครับเลยขา ตามลง
โยเก่งมากๆเลย
ยกมือขึ้นด้วยวะ
ไม่ใช่มาหา
ว่าหล่อนะครับ
นี่ก็นะคะตั้งแต่แม่ควานเปิดคลิปมาก็คลิปนี้เลยนะคะเป็นคลิปแรกนะคะที่คุณพ่อเนาะขึ้นขี่พี่พายวันชัยของเรา แล้วก็ จะพาน้องนะคะไปอาบน้ำนะคะที่
บนสูงมามาจับมือหน่อย จับมือหน่อยเร็วลูกบนสูง
น้ำห้วยนะคะ
บนมา จับมือบนมาลุง
เดี๋ยวจะให้พี่วันชัยเป่ามาโอแกนเนาะ
ลุง
ใครคลิปเก่าก็เป่า
สี่บนมา
เป่าเป็นไหมเนาะไม่เป็นหรอกพี่วันชัยไม่เคยเป่า
ลุงมามา มามาบนมาบนมาจับมา
นี่เลยนะคะ
เอา
ไหน
จับเร็ว
รูปหล่อขนาดไหนนี่
เร็ว
เยอะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็แม่ควานก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะไปต่อนะคะ จะมีต่อที่คลิปอาบน้ำเนาะไปต่อที่คลิปอาบน้ำสำหรับคลิปนี้ก็
นู่นนู่นมันนั่งอยู่นู่น
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ
ให้ป้ามันถ่ายรูปส่งไปให้มัน
ให้พี่พายวันชัย และก็สาวคู่ใจด้วยนะคะ
นั่งลง
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับสวัสดีแล้วลูกสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
นั่งลงนั่งลง